โอเคฮะมาต่อกันเลยสำหรับ Resident Evil 4 HD Project ฉบับภาษาไทย part ที่เจ็ดยับครับผม <laughs> โอเค part ที่แล้วก็ได้เจอเอดาไปแป๊บหนึ่งฮะ เก็บของ <laughs> ตรงนี้พ่อค้า หญิงสาวผู้บุกรุก เหมือนจะมีผู้บุกรุก ผู้หญิงแฝงอยู่ในกลุ่มพวกเรา เชื่อว่าเธอน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเซอร่า เราเชื่อว่าเธอคือคนที่เอาไข่ออกจากตัวเซอร่าก่อนที่มันจะฟัก เธออาจจะให้เขาไปเอาตัวอย่างก่อนเจ้าหน้าที่อเมริกันจะโผล่มา เห็นได้ชัดว่าเป้าหมายของเธอคือตัวอย่าง ต้องรีบจับตัวเธอให้ได้ก่อน จะติดต่อกับเซอร่าอีกครั้ง ดูดูแล้วเชื่อได้ว่าเธอทำงานให้กับใครบางคนอยู่ ต้องจับเป็นเพื่อ เฮ้ย ต้องจับเธอเพื่อเอาเอามาสอบสวนเรื่องนี้ เธอคนนั้นน่าจะบอกทุกเรื่องที่เราอยากรู้ได้ ไว้เราจับตัวเธอได้เมื่อไหร่ เซอร่าก็หมดประโยชน์ เอาไว้หลังจากที่ได้ตัวอย่างกลับมา จัดจะจัดการกับเจ้านั่นยังไงก็แล้วแต่เลย กระจก
Welcome. Got some rare thing. What are you buying?
Blacktail Broken Butterfly Riot Gun โอเค
What are you buying?
ไม่มีอะไรต้องไอ้นั่น แต่ขอซื้อไอ้นี่ก่อน เฮ้ย ไม่มีซะด้วย โอ้โห หมด
Come back anytime.
ผมเหลือแค่ไอ้ เหลือแค่นี่สองหลอดเท่านั้นเอง <laughs> กระสุนลูกซอง เยี่ยมเลย สมุนไพร ไอ้ตรงนี้เราต้องยิงให้โดนขวดไวน์เรียบร้อย แต่ผมจะยังไม่เข้า ผมมานี่ก่อน <laughs> เพื่อไปหาของ เปิดออกมาทอง กระสุนลูกซอง กระสุนลูกซองอีกแล้ว ดีเลยเอามาเยอะๆ เฮ้ยเฮ้ย มีแมลงด้วย เฮ้ยเตะเตะโถ่เอ้ย มัวแต่ ชักปืน เอ้ยเอ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน อืม ขึ้นไปอีกแล้ว หลบโอ้ยโยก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  โอ้โห เพิ่มก่อนเลย สองอันเลยอืม เล่นธรรมดานี่มันไม่เคยโผล่มานะฮะ เฮ้ยมาอีกแล้ว อยู่นะอยู่นี่เอง อืม ขึ้นไปอีกแล้ว ลงมาลงมาเอา คิดว่าไม่เห็นหรือไงวะฮะ ไม่โดนวะ นี่ไง เอาไปเอาไป อย่าใช้เยอะเดี๋ยวมาไอ้นั่น เฮ้ยงู ไม่โดนโอ้โหโดนงูฉกอีก ใช้เลยเออ นี่เราก็จะทะลุกลับมาที่เดิม มีระเบิดสักลูกไหมเนี่ยมี เหลือสมุนไพรสองต้น ผมว่าผมงานเข้าแล้วล่ะ <laughs> เพราะเราจะต้องสู้กับเจ้ากาลาเดอร์ โอเค ที่แน่ๆเราต้องเอ่อหนีออกจากกรงให้ได้ก่อน ระเบิดแสงเอ้า มันไม่ยอมฮะ ไอ้นี่มันอยู่ข้างหลังตัวนึง โอ้ย โอ้โห ผมว่าผมเสร็จแน่เลย โอ้ย โอ้โห โอ้ <laughs> โอ้ย เอาแล้ว เอาแล้ว <laughs> เราจะทำยังไงดี รีบยิงกุญแจ เออ โดนเลย โดนเลย <laughs> เอ้ย ออกไป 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 ไอ้หน้าไม้ มึงก่อนเลย เออ โอเค ระวัง ระวัง มันอาจจะออกมาแล้ว ออกมาแล้วจริงๆด้วย เออ ติด ติด ติดไว้อย่างเงี้ยแหละดีแล้ว เอาไงดี เอาไงดี <laughs> โอ้ย ไอ้นี่มาใกล้ๆด้วย ดีเลย มาใกล้ๆพวกเดียวกันเนี่ย นี่ไง โดน จะได้โดนพร้อมกัน นี่ ฟันมั่ว ฟันมั่วไป นี่ ปะโถเอ้ย น่าจะหันหลังอีกนะเนี่ย หันหลังไปหน่อยเซ่ นี่ เอ้ย ปะโถเอ้ย ไม่โดน ไม่โดนอีก ลบ โอเค เรียบร้อย หมื่นห้าเนาะเนาะ <laughs> เฮ้ย ตรงนี้ไม่ให้อ้อมก็ไม่อ้อมมาเนาะ <laughs> ลงมาเพิ่มอีก ไปซะ นาฬิกาทราย กระสุนแมกนัม โอเคไปละ ไม่ยุ่งละ มียืนเฝ้าอยู่ กระสุนก็ล่อยหลอ <laughs> ไม่โดนเลยเว้ย <laughs> ชี้ ชี้ทำไม หัวแตก ไม่แตกเสมอไป <laughs> ลงไป เฮ้ย ลงไป เออ ลงไป อืม หัวแตก ปะโถเอ้ย ต้องลงไป วิ่งไปวิ่งไป อย่าให้มันเกาะ โอเค โยก เท่านี้เราก็ข้ามไปได้แล้ว มีศัตรูเข้ามา โอ้ โล่โล่ โดนซะ เฮ้ย เฮดช็อตไปหนึ่ง ลุกขึ้นมา โดนพร้อมกับโล่นี่แหละ อืม โอ้โห อึด อึดใช่ไหม <laughs> เฮ้ย หน้าไม้ มีโล่อยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง เฮ้ย โอ้ย อื้อหือ หัวแตก ตรงนี้มีอาวุธฮะ อยู่ข้างบนใช่ไหม <laughs> มันคือ อาร์ พี จี ที่ไม่พอ เดี๋ยวค่อยมาเก็บ เอาไอ้นี่มาก่อน <laughs> โอเค เอาบรรดากระสุนมาก่อน เฮ้ย มัน มันมีกันสองตัว หล่อซะเจ็บเลย โอเค ห้องนี้ก็เคลียร์ เดี๋ยวค่อยกลับมาเอา อาร์ พี จี เจอพ่อค้าพอดีเลย
Got some rare things on sale, stranger. What are you buying?
กระเป๋า เอ็กซ์ แอล
Is <laughs> Thank you.
จัดมาเลย เฮ้ย เท่านี้ก็ไปหยิบได้แล้วดิ นี่ไง <laughs> จงเป็นของข้า <laughs> โอเคก็ อืม ผมจะเปลี่ยนไอ้นี่ฮะ จะเปลี่ยนไปใช้ เลดไนน์ เงินน่าจะ น่าจะพอนะ ยังไม่ได้รวมเลยเลย ที่เก็บเสียงก็ต้องขายอะเนาะ เออ แต่ที่เก็บเสียงขายได้ถึง หมื่นห้าพัน เลยนะ เออ ได้เงินเยอะอยู่นะ โอเค เอาก็เอา
What are you selling?
ห้าหมื่นเก้า น่าจะได้
Ah, <laughs> thank you. Ah, I'll...
โอเค
<laughs> What are you buying?
เลดไนน์
Ah!
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จะว่าอะไรนะ
Ah, a choice of an avid gun collector. It's a nice gun, stranger.
<laughs> กินมาสองช่อง มันก็จะประมาณนี้แล้วก็
<laughs> Thank you.
พันท้าย
Is
ไว้นี่แล้วกัน
<laughs> What are you buying?
โอเคอัปเกรด
Is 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 Thank you. Is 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 Thank you.
โอ้หมด แล้ว
Thank you.
โอเคไม่มีแล้ว อืม โอเค
Leon!
ลีออน
I got it.
ฉันได้มาแล้วจึ๊ก โอ้ทะลุ
Louis!
หลอดล่วงรับไว้ได้
Now that I have the sample,
ทีนี้ข้า ก็ได้ตัวอย่าง
you serve me no purpose.
กลับมาแล้ว แกก็ไม่มีประโยชน์แล้ว
Sadler!
My boy Salazar
ซาลาซ่าสาวกของ ข้า
will make sure you follow the same fate.
จะทำให้ เจ้าได้พบกับ จุดจบแบบเดียวกัน
Stay with me, Louis.
ทำใจดีๆไว้ลุยส์
I am a researcher,
ฉันเป็นนักวิจัย
hired by Sadler.
ที่แซดเลอร์จ้างมา
He found out what I was up to.
แต่มันคงรู้แล้วว่าฉันตั้งใจจะทำอะไร
Don't talk.
หยุดพูดก่อนเถอะ
Here.
เอาไป
It should suppress growth of the parasite.
มันช่วยยับยั้งการเติบโตปรสิตได้
The sample.
ตัวอย่างนั่น
Sadler took it.
แซสเลอร์ได้ไปแล้ว
You have to get it back.
นายต้อง ไปเอากลับมา
Louis! Louis!
หมดบทแค่นี้แหละฮะ <laughs> ยายับยั้ง โอเค เซฟไว้ แล้วก็ได้เวลาช่วยแอสลี่ ตรงนี้มีทอง กระสุนไรเฟิล กระสุนไรเฟิล ระเบิดแสง ดีเลยเอามาเยอะๆ <laughs> สมุนไพร เหลืออยู่ต้นเดียว <laughs> สุดยอดเลย โอเค เฮ้ย ไม่โดน
Talk about near-death experience.
นึกว่าจะตายซะแล้ว
Ashley, get out of there!
แอชลีย์รีบหนีออกไปเร็ว
Allí están.
เฮ้ย อยู่ไหน อยู่นี่ เฮ้ย ไม่โดน อืม เฮ้ย ตรงนี้ อืม มาอีก อืม โอเค ลุกขึ้นยืนแล้ว ถือแฟกไว้
The door's locked. I can't open it.
ประตูมัน ล็อก ฉันเปิดไม่ได้ โอเค อืม ทำให้มันแสบตาก่อน สอยไป เฮ้ย มันหนี มันหนี อืม ไม่ต้องไปไหน <laughs> เรียบร้อย ได้ยินเสียงฝีเท้าวิ่งมา อืม ได้ยินอีก อยู่ไหน อยู่ไหน เฮ้ย อยู่นี่ คิดว่าไม่เห็นหรือไง คิดว่าไม่เห็นหรือไง เก็บ กุญแจ
I got the key.
ได้กุญแจ แล้ว
I can get out.
โอเค ทีนี้เราก็บังคับเป็นแอชลีย์ โอ้ มันยืนอยู่นั่น <laughs> เอาละ เราก็แค่ เฮ้ย <laughs> เราก็แค่มุดตรงนี้ เท่านั้นเอง เก็บมา เดินมา เคลี้ยงตะเกียงใส่ซะ แล้วก็ซ้ำ โอเค ตรงนี้มีอีกหนึ่งอัน รอมันมา โอเค เรียบร้อย ตรงนี้มีเงิน เราก็หมุนเพื่อเปิดประตู หมุนอีกรอบหนึ่ง ไม่รู้จะซ้อนประตูทำไมต้องสองชั้น <laughs> โอเค สมุนไพรแดง ยำรอไว้เลย ตรงนี้มีเอกสาร บันทึกของบัสเลอร์ เมื่อทราบว่าซีเนียร์ ลามอน ซาลัสซาไม่มีครอบครัวแล้ว ท่านลอร์ดแซดเลอร์น่าจะใช้ ศรัทธาอันแรงกล้าของเขา ที่มีต่อลอสอิลูมินาดอสเพื่อโน้มน้าวให้ซีเนียร์ซาลัสซา ให้เข้าให้เขาปลดผนึกลาสพากัสที่บรรพบุรุษของเขา เคยผนึกไว้ ซีเนียร์ซาลัสซา ไม่มีทางทำแบบนั้นหรอก นอกจากว่าจะถูกพวกมันหลอกใช้โดยไม่รู้ตัว ฉันน่าจะรู้ทันแผนชั่วของไอ้หลอดนั่นเร็วกว่านี้ ฉันรู้สึกว่าตัวเองก็มีส่วนต้องรับผิดชอบเรื่องนี้ด้วย ฉันไม่รู้เลยว่าไอ้หลอดกำลังวางแผนอะไร แต่ท่านซีเนียร์ซาลัสซา ถูกหลอกใช้แน่ๆ แต่ตอนนี้คงไม่ทันแล้วแหละ เพราะซีเนียร์ซาลัสซาได้เอาพาก้าเข้าสู่ร่างกายไปเสียแล้ว เมื่อพาก้าในร่างกายโตเต็มวัยจะไม่มีทางแก้ไขอะไรได้แล้ว ปรสิตลาสพากัส จะไม่มีทางตายจนกว่า host จะตาย แถมไม่มีทางรักษาได้ บางทีซีเนียร์ซาลัสซา อาจจะพอเดาแผนของไอ้หลอดนั่นออก แต่ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ แต่มันก็ไม่ทันอะไรละ <laughs> โอเค เราต้อง กดสวิตช์ เพื่อให้ประตูเปิด โอเค แล้วก็คานเข้ามากดตรงนี้ ตรงนี้ปิด แล้วก็กดตรงนี้ ให้ตรงนี้เปิด เก็บนี่มา แผ่นหิน แล้วก็มากดตรงนี้อีกทีหนึ่ง อืม อัศวิน <laughs> โอเค แผ่นหิน นี่ง่ายๆฮะ เลื่อน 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 เรียบร้อย <laughs> โอเค ใส่เข้าไป และประตูก็เปิด ตรงนี้มีหีบ ก็คือกำไล ตาประจำตระกูลซาลัสซ่า ประตูปิด เปิดนี่ก่อน โอเค หยิบมา ชิ้นที่สอง เข้ามาแล้ว วิ่งหลบดีๆ <laughs> เตรียมพร้อม อืม เฮ้ย แหม่ ตรงนี้มีอีก เออ นึกว่าจะไม่ทันซะละ <laughs> โอเค เอาตาประจำตระกูลมาใส่ตรงนี้ แล้วก็หมุน ตรงนี้มีเงิน ของที่เก็บได้ก็จะเข้าตัวลีออนหมดนะฮะ โอเค ออกไปหาลีออน
Leon!
Ashley! You did good.
เก่งมากเลย
I'm sorry if I was...
ขอโทษนะ ถ้าฉัน
Oh, don't worry about it.
ไม่ต้องคิดมากหรอก
Come on,
มาเถอะ
let's move on.
ไปกันเร็ว โอเค เจอกัน part หน้าฮะ